เนี่ยต้องเป็นอย่างนี้สิอย่างนั้นสิคือมันขัดใจเขาหรอหรืออะไรยังไงแต่มันไม่ขัดใจเรานะ ชื่อเคนโดครับ Kullapat วงศ์ประภาพครับ เป็นลูกเสี้ยวครับเชื้อสายญี่ปุ่นครับเข้าวงการตั้งแต่อายุ 19 นะครับ เราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วว่าเราเป็นเพศอะไรคนที่รู้จักดีก็จะรู้อยู่แล้ว โดนล้อเยอะเรารู้สึกว่าเสียงรอบข้างอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์หรือทำร้ายเราไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ใจนะครับ สิ่งที่คนอื่นพยายามจะให้เราเป็นคนอื่นเคนเคยลองแบบพยายามจะเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วทำให้เราแบบไม่มีความสุขพยายามเป็นตัวเราในแบบที่ดีที่สุดดีกว่าครับมันจะทำให้ชีวิตตัวเราเนี่ยมีความสุขครับแล้วก็ไม่ต้องพยายามจะแบบไปบอกใครให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะมีความสุขของเขาอยู่แล้วก็ได้